สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน บี เอ Car Service พะเยานะครับ ผมเน็ตออโต้นะครับ ฝ่ายขายร้านหจก บี เอ Car Service นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวรถกระบะ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ รุ่น G เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจจองโปรมาเพียง เก้าสิบเก้า บาทนะครับ จะได้รับโปรโมชั่นช่วยดาวน์อีก สองหมื่น บาทนะครับผม ลูกค้าจะได้ผ่อนอยู่เดือนละ แปดพันหกร้อย บาท แปดสิบสี่ เดือนนะครับผม คันนี้เรามีการรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้กับลูกค้าไปเลยนะครับผม สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับผม กรณีตรวจสอบเจอว่ารถมีประวัตินะครับผม ทางเต็นท์ยินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผม ปิดบัญชีให้เลย แถมค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ โอ้โห คุณภาพรถสวยยังไม่พอนะครับ การรับประกันยังดีอีกด้วยนะฮะ คันนี้ก็มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ มีกล้องมองหลังนะครับผมนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมนะครับผม คันนี้เดิมๆจากศูนย์เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผม เครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับผม เชื้อเพลิงดีเซลนะฮะ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับผม เป็นเครื่อง สามพัน นะฮะ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม อ่า คันนี้ก็คันหน้าเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดเลย แผ่นเพจยังเดิมนะครับ อ่า มีกล่องเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะ ที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่นะฮะ แล้วอยากได้เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะฮะ ต้องขอแนะนำคันนี้เลยนะฮะ วีโก้แชมป์นะฮะ เครื่อง สามจุดศูนย์ สี่ ประตูนะครับผม รุ่น G เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสอง นะครับผม อ่า เราขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ช่วยดาวน์อีก สองหมื่น บาทนะครับผม ก็ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนต่อภาษีพรบให้หมดเลยนะฮะ ใครสนใจนะฮะ รีบจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับผม เพียง เก้าสิบเก้า บาทนะครับ